สวัสดีครับพี่ๆวันนี้พบกับต้อมดื้อ Channel อีกแล้วนะครับมีพี่ๆได้สอบถามเข้ามาทางช่องต้อมนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ สายพันธุ์ข้าวในฤดูกาลนี้นะครับเราสามารถลงสายพันธุ์ไหนได้บ้างนะครับเพื่อ เขาเรียกว่าอะไรนะต้านทานเกี่ยวกับเรื่องของพวกเชื้อราด้วยแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของลำต้นนะครับเพราะว่าทำไปหาฝนลำต้นต้องแข็งอะไรประมาณนี้เนาะที่จริงทำได้หมดนะครับอยู่ที่การใส่ปุ๋ยฉีดยานะครับสายพันธุ์ไหนที่จะแนะนำหรือต้อมอาจจะได้เลือกนะครับก็คือก็อาจจะเป็นกข85 54 51ก็ได้ตอง8เนี่ยต้อมยังมองอยู่นะตอง8เนี่ยต้อมรอบที่แล้วต้อมโดนบัวต้อมยังได้ประมาณ5เกียนเลย นะครับถ้าไม่โดนน่าจะได้ดีนะครับอาจจะได้กลับมาทำใหม่นะครับเดี๋ยวต้องดูก่อนนะครับว่าโทรหาลุงเขาก่อนเนาะ มีสายพันธุ์ไหนแนะนำบ้างนะครับต้อมมาเคยทำก็คือในฤดูกาลเนี้ยนะครับทำไปเนี่ยต้อมเคยทำเบอร์20เบอร์5นะครับแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของกข85นะครับที่เคยทำ41นะครับพวกนี้ต้อมเคยทำอยู่นะครับแต่เดี๋ยวนี้สายพันธุ์ข้าวมันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับมันทำได้หมดทุกสายพันธุ์นะครับไม่ว่าจะเป็นอายุไม่ถึง100วัน100วัน110 120วันทำได้หมดนะครับอยู่ที่การดูแลรักษาของเราต้นข้าวที่เขาอ่อนที่เขาล้มง่ายเพราะหนึ่งอาจจะเกี่ยวกับเรื่องของ แช่น้ำนานเกินไปใส่น้ำเยอะนะครับไม่ปล่อยทำเปียกสลับแห้งบ้างนะครับสายพันธุ์ข้าวดีทุกสายพันธุ์อยู่ที่เราจะเลือกแบบไหนลงสีแถวบ้านเราเขาเปิดรับสายพันธุ์ข้าวพันธุ์ไหนเราทำสายพันธุ์นั้นนะครับต้อมแนะนำแบบนี้เพราะว่าหนึ่งถ้าเราไปทำตามกระแสเขา ทางนั้นเขาได้ข้าวอันนี้ดีเราไปทำตามแต่ลงสีแถวบ้านเราเขาไม่รับซื้อ อาจจะมีปัญหาในเรื่องของตอนการขายนะครับอันนี้มีปัญหาแน่เพราะต้อมเคยนะครับทำตามเขากัน แน่ใจเลยก็คือว่าไปถามลงสีนะครับว่ารับซื้อสายพันธุ์ไหนแล้วฤดูกาลนี้ ค่อนข้างที่จะเป็นเขาเรียกว่าไปหาฝนเนาะทำไปหาฝน เรื่องของน้ำก็จะอาจจะ ไม่ค่อยเหนื่อยเกี่ยวกับเรื่องของการดึงน้ำสักเท่าไหร่นะครับแต่ก็ต้องรอให้ตกชุ่มๆก่อนนะต้อมก็ว่าจะทำเหมือนกันนะครับตกมา2วันแล้วแต่ตกไม่นานนะครับตกยังไม่มีน้ำขังนะครับถ้าตกน้ำขังเดี๋ยวต้อมจะปั่นนะครับแล้วก็จะหมักยาของลุงตี๋ตะวันแดงนะครับ คู่หูเกษตรตอง8นะครับเดี๋ยวต้อมจะหมักแล้วต้อมจะทำคลิปนะครับก็สายพันธุ์ข้าวทำได้ทั้งหมดเนาะทำได้ตลอดเลยนะครับคือฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลที่ทำนาแล้วค่อนข้างที่จะได้ดีกันเพราะว่าทำไปหาฝน ฤดูกาลที่ผ่านมานะครับโดนบัว2รอบเลยต้อมนะทุ่งนี้เขาก็ไม่ทำ2รอบเลยเขาก็ไม่ทำเลยเขาเพิ่งจะมาทำเนี่ยข้าวได้60วันแล้วก็ขอ85นะครับในรูปเนี่ย คราวนี้ก็ทำไปมันก็เรื่องของราคาข้าวเนี่ยต้อมได้สอบถามมาก็อยู่ 7,000 6,000 กว่าถึง 7,000 นิดๆยังได้ราคาดีอยู่ถ้าเป็นข้าว น้ำหนักดีนะครับหรือข้าวกข85ข้าวหนักดีกว่าเนาะข้าวเบาไม่ค่อยได้นะครับข้าวเบาไม่ค่อยได้ตอนที่ต้อมไปขายตอนนั้นราคาลงนะครับได้ 6,000 นิดๆนะครับตอนนี้ก็ราคาขยับขึ้นทีละหน่อยทีละ 200-300 แล้วก็ถือว่ายังดีกว่าสมัยนั้นรุ่นนั้นเพราะว่ารุ่นนี้ไม่มีโรคไม่มีแมลงการเลือกสายพันธุ์ข้าวก็เป็นอะไรที่สำคัญเหมือนกันนะครับถามลงสีก่อนอันดับแรกนะครับถ้าลงสีบอกสายพันธุ์ที่เราจะทำเราสมมุติเราจะลง5451ลงสีรับซื้อไหมถ้าเขาบอกรับโอเคเราทำได้นะครับแต่ถ้าบอกไม่ค่อยดีไม่ค่อยจะรับแล้วอะไรแล้วประมาณนี้แสดงว่าแถวนั้นเขาจะไม่ค่อยเอากันแล้วอย่างเบอร์20แถวบ้านต้อมเนี่ยไปถามมาแล้วนะครับเขาก็บอกว่ามันเล็กนะครับถ้าเขาติมานี่แสดงว่าไม่ค่อยดีละเราก็ลองเปลี่ยนสายพันธุ์ดูนะครับวันนี้ก็มาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องสายพันธุ์ข้าวนะครับ41ทำได้กข85ก็ทำได้นะครับ5451ทำได้ที่จริงทำได้หมดเลยนะครับและตอนนี้มาเป็นหอม98นะครับหอมฟุ้งนะครับนิยมทำกันนะครับเดี๋ยวต้อมจะไปถ่ายแปลงนาอีกแปลงหนึ่งจะได้เก็บเกี่ยวแล้วนะครับน่าจะไม่เกินอาทิตย์นี้น่าจะได้เก็บเกี่ยวนะครับเดี๋ยวจะไปดูนะครับว่าได้ดีไหมนะครับข้าวค่อนข้างที่จะสวยต้อมไปถ่ายมารอบหนึ่งแล้วนะครับ สำหรับสายพันธุ์ข้าวใหม่ที่สามารถนำไปหุงทานได้แล้วหอมนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่จะให้พี่น้องๆลองดูก็ได้นะครับเพราะว่าต้อมไปดูมาแล้วเม็ดยาวอาจจะได้เอาลงของต้อมด้วยเดี๋ยวต้องดูอีกทีหนึ่งนะครับได้ลงแน่ครับหอมฟุ้งแต่ไม่รู้ว่าจะลงเท่าไหร่เพราะว่าฤดูกาลนี้ที่ต้อมจะทำเนี่ยต้อมอาจจะได้ทำประมาณสัก 2-3 พันนะครับทำเพื่อทดลองดูด้วยแล้วก็อาจจะได้ทำคลิปด้วยนะครับไอ้ตรงเนี้ยก็คือต้อมทำคลิปทุกวันอยู่แล้วเผื่อพี่น้องๆท่านไหนจะเข้ามาสอบถามเกี่ยวกับเรื่องของสายพันธุ์ที่ต้อมทำอยู่เนี่ยต้อมจะได้รู้เองด้วยนะครับจะได้บอกพี่ๆน้องๆได้นะครับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจทางช่องต้อมดื้อ Channel ด้วยนะส่วนที่พี่น้องท่านไหนสนใจตัวหมักข้าวดีดนะครับ คู่หูเกษตรตอง8นะครับเป็นกรดฮิวมิกช่วยบำรุงดินนะครับในการฉีดเนี่ยเราต้องเขาเรียกว่าดึงน้ำใส่แล้วก็ปั่นน้ำเฉาะแฉะคือไม่ให้เป็นโคกเกินนะครับแล้วเราฉีดไปเลย ให้ได้นะครับอย่างน้อยให้แช่ประมาณสัก 3-4 วันแล้วก็มาย่ำใหม่ทีนึงมาปั่นกบใหม่ทีนึงนะครับ ถ้าไม่มีข้าวดีด7 วันเนี่ยเราโอเคเลยเราทำได้ 5-7 วันทำได้เลยแต่ถ้ามีข้าวดีดอย่างน้อยต้อง10 วัน 10-15 วันนะครับอันนี้ก็ต้อมหมักทุกรอบนะครับรอบที่แล้วก็หมักรอบนี้รอน้ำก่อนน้ำออกไม่ดีของต้อมรอน้ำฝนช่วยนะครับ ก็ว่าไงก็ขอฝาก ช่องลุงตี๋ตะวันแดงกับคู่หูเกษตรไว้ด้วยนะในช่องทางของ YouTube นะครับเข้าไปสอบถามลุงเขาได้ มีทั้งปุ๋ยอินทรีย์กึ่งเคมีฮอร์โมนเร่งรากแตกกอนะครับแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของพันธุ์ข้าว เข้าไปสอบถามลุงเขาได้เลยมีเกือบทุกสายพันธุ์นะครับเข้าไปถามลุงเขาได้หรือจะติดต่อเบอร์โทรนะครับ 0994199366 0994199366 ลุงตี๋ตะวันแดงครับ